สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาพบกับ Mitsubishi Attrage นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำแบบนี้เพราะว่าลูกค้าบอกว่าแต่งตัวคุมโทนสีดำจะได้เข้ากับการแต่งตัวนะครับ มาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าถ้าเห็นชัดๆเลยจะเป็นโลโก้สีดำด้านนะครับของ Attrage แบบนี้ จะเป็นอักษรที่มันเป็นไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ ด้านหน้ามีการตกแต่ง trim ดำแดงนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคันนี้ผมก็จัดแถมนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้รถสวยๆ สปอร์ตๆใส่ชุดแต่งรอบคันให้ไปเลยอย่างเงี้ยครับผม อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็เลยจะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอย two-tone นะครับผม มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่หัวกระจกมองข้างนะครับ เป็น LED ตรงนี้เลย ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตรอบคันแบบนี้สวยๆครับ เพิ่มความสปอร์ต ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเราก็จะมีสปอยเลอร์ ตรงจุดนี้ของ Fast นะครับ ตรงรุ่นครับผม สวยงามครับ ให้ความสวยงามให้ความสปอร์ต แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งนะครับ พร้อมท่อไอเสียหลอกคู่นะครับ ด้านบนผมแถมเสาอากาศครีบฉลามให้ลูกค้าเพิ่มเติม เพราะว่าอันนี้ลูกค้าอยากได้ให้มันเป็นดูสปอร์ตสปอร์ตนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามันเป็นประมาณไหน คันนี้ก็จะแถมให้เป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะครับ มีคิ้วกันสาดนะครับ ตรงนี้สีดำเป้ามือจับสีดำด้านไหมครับ มาพร้อม smart keyless นะครับ กดแล้วเข้ารถได้เลย ด้านในนะครับ เราแถมเพิ่มเติมพิเศษให้คือมีกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ จอภาพด้านหลังและภาพด้านหน้าโชว์บนจอนี้เลย แล้วก็ตัวท็อปนะครับคันนี้มาพร้อม push start ตรงนี้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็เพื่อการรักษารถที่ง่ายขึ้นลูกค้านะครับผมแถมพรมตรงรุ่นแบบนี้นะครับ เต็มคันไปเลยสีดำด้ายดำคันนี้คุมโทนสีดำสวยมากครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่ อยากจะได้รถไปใช้นะครับ เป็นรถอีโคคาร์ราคาประหยัดราคาไม่แรงประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับ ก็ทักหาผมได้นะครับที่เบอร์ 0885633182 นะครับ หรือจะทักแชทเข้ามาคุยกันก็ได้ คุยรายละเอียดดูก่อนก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ